ไม่สามารถจะไม่รับ ในสิ่งดังกล่าวทั้งสองนี้เนี่ยผมก็คิดว่ายากที่จะมีการไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกไปได้ครับ
อาจารย์หมอครับที่ผ่านมาตลอดก็ดูเหมือนกับว่าทางจุฬาลงกรณ์อยากจะขอพื้นที่คืนอุเทนถวายยืนยันว่าเขาจะไม่ย้ายและครั้งนี้จะมีการแสดงจุดยืนว่ายังไงก็จะไม่ย้ายออกถ้าเกิดสถานการณ์อย่างนั้นนะครับคุณหมอจะทำยังไงครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับเท่าที่ได้กราบเรียนปรึกษากับท่าน เท่าที่ได้กราบเรียนปรึกษากับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยท่านจะ
เกิดอาการแผ่นสะดุดนี่แย่ๆๆแล้วนะสถาบันนวัตกรรมก่อสร้างแห่งประเทศไทยอุเทนถวาย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อสร้างที่ดีที่สุดสถาปัตย์ที่ดีที่สุดเนี่ยเอางบมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนวัตกรรมการก่อสร้างงานสถาปัตย์จะเป็นที่หนึ่งในประเทศไทยเอางบมาให้ผม
ท่านไม่ต้องมาคุมงานแทนผมท่านไม่ต้องมาคุมท่านถนัดดีไซน์ท่านถนัดไปเลย
จะทำให้ดู นะครับ โอเคไหม เอาครับ
ท่านถนัดไปเลย
ผมให้ท่านเอาไปคิดนะเนี่ยเราไปด้วยกันได้นะไปบางปูบางปลาบางติ้งเราไปด้วยกันนะเราขาดกันไม่ได้พี่กับน้องก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับตรงนี้ผมก็อยู่ นะครับทำ